ป๊าด ไข่มดแดงมาแต่ไสมาหลายกะด้อกะเดื้อแท้ สวัสดีค่ะ จากช่องเกษตรวัยว๊าวุ่น มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไข่มดแดง อันนี้ก็คือไข่มดแดงที่อยู่สวนบักม่วงบ้านจุ๋มเองเนาะจ้า กะอีพ่อเพิ่นก็ได้เอามดแดงไปปล่อยไว้ในสวนบักม่วง กะอันนี้ก็หลายปีแล้วเด้อจ้า ตั้งแต่กินมาก็สามสี่ปีแล้ว ตั้งแต่ปล่อยมดแดงใส่ต้นบักม่วงไว้เนาะจ้า บัดยามอยากกินยามใดก็ไปแหย่เอา อันนี้ก็คือผลที่ได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นมดแดงที่อยู่ในสวนบักม่วงที่เอาไปปล่อยไว้ ก่อนอื่นจุ๋มก็สิพาไปเบิ่งวิธีการเอาแม่มดแดงออกแบบใด เมื่อเราเอาไข่แช่น้ำมาแบบนี้เนาะจ้า อันนี้ก็คือ นางพญา มดแดง อันนี้ก็สิเป็นตัวน้อยเพิ่นเนาะค่ะ ถ้าสมมุติว่าเพิ่นถอดปีกจั่งซี้ เพิ่นก็สิกลายไปเป็นนางพญา ก็คือตัวนี้ล่ะจ้า ที่สิออกไข่มาเป็นไข่ใหญ่ใหญ่ให้เราได้กินกัน ก่อนอื่นก็เก็บใบไม้ออกก่อนเนาะจ้าเนาะ ก่อนที่เราสิเอาแม่เพิ่นออกไป แม่ที่เราแช่น้ำมาแบบนี้เพิ่นบ่ตายเด้อจ้า หลังจากที่เราเอาไข่ออกแล้ว เราก็สิได้เอาตัวเพิ่นไปปล่อยไว้ในต้นบักม่วงไว้คือเก่า หลังจากนั้นเพิ่นก็สิฟื้นคืนชีพ ก่อนอื่นที่เราสิเอาแม่ออก เราก็เตรียมผ้ามาก่อนเนาะ สำหรับบ้านจุ๋มใช้ผ้าไหม เอาไว้ท่ามาแกว่งเอาแม่เพิ่นออก เพื่อที่ขามดแดงค่ะสิได้มาติดในผ้า หลังจากนั้นเราก็เอาผ้าลงไปในน้ำแล้วก็แกว่งเลย ก็สิเป็นลักษณะนี้ล่ะจ้า เราก็แกว่งไปเรื่อยเรื่อยเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง โตเพิ่นก็สิติดอยู่ในผ้า นี่พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ โตที่อยู่ในผ้านี่ก็คือเป็นแม่เพิ่นเดะจ้า ไข่เพิ่นสิบ่ติดขึ้นมานำผ้าเราเดะ ก็สิมีตั้งแต่ติดขึ้นมานำผ้า หลังจากนั้นเราก็เอามา เมื่อแม่เพิ่นติดแล้วเราก็เอามาสั่นออกแบบนี้อะจ้า ไข่เพิ่นก็สิหล่นลง ก็สิติดมาตั้งแต่ตัวแม่เป้งเนาะ ตัวแม่เป้งหรือว่าตัวลูกนางพญาเพิ่น จากไข่ใหญ่ใหญ่เพิ่นก็สิออกมาเป็นแม่เป้งแบบนี้ล่ะ เราก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเนาะจ้า แกว่งเอาผ้าแกว่งไปเรื่อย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  หลังจากนั้นเราก็เก็บแม่เป้งออก เพราะว่าแม่เป้งเพิ่นก็กินได้เดะ หรือว่าโตเพิ่นนี่ก็กินได้คือกัน เอาไปใส่ต้มปลาก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง รึสิเอาไปใส่ก้อยก็ได้ ก้อยขี้กะปอมไปจั่งซี้แหม ผู้ใดเคยกิน นี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่เราได้โตเพิ่นออกมาแบบนี้แล้ว เราก็เอามารูดออกเนาะ เพราะว่าโตเพิ่นนี่จุ๋มสิได้เอากลับไปปล่อยไว้คือเก่าเดะจ้า เอาไปปล่อยไว้ในต้นไม้ แล้วก็ตอนนี้จุ๋มกำลังสิเลี้ยงโตเพิ่นไว้ในขวด ก็เพิ่นก็เข้าไปอยู่ในขวดอยู่พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าหั้นบ่ทันได้เห็นไข่เนาะ นี่จ้า เราก็แกว่งไปเรื่อยเรื่อย เอาแม่เพิ่นออกไปเรื่อยเรื่อยแบบนี้ล่ะจ้า ก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยจนว่าแม่เพิ่นเบิด อันนี้ก็คือวิธีการเอาแม่ออกจากมดแดงเนาะ เพราะว่าบ้านจุ๋มเพิ่นสิบ่ใช้แป้งเนาะค่ะ เพิ่นสิบ่ใช้แป้งข้าวเหนียวโรย เพราะว่าแม่เพิ่นบ่ให้ใส่ เพิ่นว่ามดแดงมันสิแสบตาว่าซั้นจ้ะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดตั้งแต่แบบนี้ แหย่แล้วก็เอาน้ำใส่มาแบบนี้ เดี๋ยวจุ๋มสิพาไปเบิ่งไข่ว่าได้หลายปานใด นี่เด้อค่ะ อู้ย มีแต่ไข่ใหญ่ใหญ่เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เวลาอยากกินก็ไปแหย่เอาอยู่สวน สวนบักม่วงจ้ะ ก็สิได้มาลักษณะนี้ล่ะ อันนี้บ่ต้องซื้อเดะจ้ะนี่ เลี้ยงเองเนาะ ไข่มดแดงก็แพงแพงเดะซุมื้อนี้ นิดเดียวก็ห้าสิบบาทร้อยหนึ่งเนาะค่ะ ก็เป็นอาหารชั้นสูงเดะนี่สำหรับมดแดง กว่าสิได้กินก็หายากว่าซั้น นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่เอาแม่เพิ่นออกแล้ว เราก็เก็บมาใส่จานแบบนี้เนาะ อันนี้คือจุ๋มบ่ได้เอาแม่เพิ่นออกเบิดปานใดเดะค่ะ เพราะว่าจุ๋มก็สิเอาไปก้อยเนาะ ไปก้อยไข่มดแดง ก็สิให้มีแม่เพิ่นเหลือมานำจักหน่อย เพิ่นก็สิเวลาที่เรากินมันก็สิมีรสเปรี้ยวจักหน่อย ก็สิเฮ็ดให้มันแซ่บกว่าเก่าเนาะ สำหรับบางคนเพิ่นก็สิบ่มักให้มีแม่มาติดนำ ก็แกว่งไปเรื่อยเรื่อยเด้อจ้าเด้อ จนกว่าว่าแม่เพิ่นสิเบิดพู้นล่ะ แต่ว่าจุ๋มก็เอาส่ำนี้เนาะ เพราะว่าจุ๋มมักส่ำนี้ ก็มีแม่เป้งนำ ก็มีไข่นำ ก็มีแม่เพิ่นนำจักหน่อย ติดไปนำ ก็เอามาก้อยนี่ก็แซ่บเดะพ่อแม่พี่น้อง ใส่ปลาแดกจักหน่อย ใส่ปลาแดก ใส่ข้าวคั่ว หัวหอม พริก เนาะค่ะ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือไปแหย่คราวเดียวเดะจ้านี่ ก็ได้มาหลายปานนี้ คันผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้า อันนี้ก็คือโตเพิ่นเนาะ ตัวนี้จุ๋มก็สิเอาไว้ถ้าเอาไปปล่อยไว้คือเก่า เมื่อเราเอาไปปล่อยเพิ่นก็สิฟื้นคืนมา เพิ่นก็สิขึ้นไปอยู่รังคือเก่า เพิ่นก็สิไข่ให้เรากินอีกเดะพ่อแม่พี่น้องนี่ นี่สำหรับโตเพิ่นเนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดสิอยากเอาไปเลี้ยงก็เอาไปเลี้ยงได้เด้อจ้า เอาใส่ขวดก็ได้ หรือใส่ขวดโหลก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ